บางทีเราถูกจูนมาตั้งแต่เด็กว่าห้ามล้มเหลวห้ามผิดพลาดใช่ไหมครับถ้าผิดพลาดล้มเหลวเราก็จะพยายามซ่อนไว้พยายามไม่คิดถึงมันถ้าเราสามารถคุ้นเคยอยู่กับความล้มเหลวได้เราไม่กลัวความล้มเหลวมันก็ทำให้เรากล้าเสี่ยงมากขึ้น เชื่อว่าความจริงแล้วสิ่งที่สำคัญในยุคใหม่เนี่ยคือเราต้องกล้ามองมันตรงๆเพราะเราจะเห็นว่าทำไมเราถึงผิดพลาดทำไมเราถึงล้มเหลวและการผิดพลาดล้มเหลวเนี่ยมันจะเป็นกุญแจหัวใจที่นำไปสู่ความสำเร็จได้สมัยโรงเรียนเนี่ยเราไม่ได้ฝึกกันเรื่องนี้เท่าไหร่เราค่อนข้างจะเป็นระบบที่ fix นะครับแม้แต่ในสิงคโปร์ที่ว่าการศึกษาถือว่านำล้ำมากแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการศึกษาที่วัดผลแบบแคบๆแล้วถึงเวลาก็เด็กก็อยากให้เรียนเก่งคะแนนให้สูงเสมอใช่ไหมครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นนะมันเป็นการย้ำไปในกรอบที่แคบๆทำให้เราเนี่ยไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับถ้าเราสามารถกล้าทดลองสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันจะเกิดนวัตกรรมมากมายมหาศาลและการเรียนรู้มากมายมหาศาลซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งสังคมแล้วก็ทีมด้วยที่จะทำตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องรู้ว่าเราจะโคฟหรืออยู่กับความล้มเหลวยังไงมันจะต้องมี resilience หรือความยืดหยุ่นระดับหนึ่งที่สามารถรับได้นะครับอาจจะต้องมีคนที่คอย support มีคนที่ดูแลที่เป็นโค้ชว่าล้มเหลวเราต้องทำยังไงถึงจะไม่รู้สึกท้อแท้นะครับส่วนหนึ่งมันจะต้องเป็นเรื่องการเปิดใจแล้วก็คอยดูว่ามันมีอะไรที่เราเรียนรู้ได้บ้างจากความล้มเหลวจากความผิดพลาดบางครั้งความล้มเหลวเกิดจากความผิดพลาดที่เราทำเองเราก็ใช้มันเป็นบทเรียนนะครับบางครั้งความล้มเหลวมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้เกิดความผิดพลาดก็ได้มันก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้มันเป็นความเสี่ยงนะครับไอ้การที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวในหลายๆรูปแบบเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าถ้าคนเรารับความล้มเหลวไม่ได้เนี่ยสิ่งที่พี่เห็นอันหนึ่งที่อันตรายปัจจุบันก็คือว่าหลายคนที่จมไม่ลงเกี่ยวกับความล้มเหลวเนี่ยสุดท้ายแล้วสร้าง damage ได้มหาศาลอย่างเช่นหนังสือเล่มหนึ่งที่ออกมาตอนนี้ชื่อเรื่อง Bad Blood นะครับเป็นเรื่องของ Startup Founder คนหนึ่งที่เป็นฮีโร่เลยนะครับ Elizabeth Holmes ที่เขาจะทำเครื่องเจาะเลือดแบบใหม่ขึ้นมานะครับที่เป็นเครื่องเล็กๆนะครับที่ไม่ต้องเจาะแล้วเนี่ยแทบไม่เจ็บเลยแล้วไม่ต้องไปโรงพยาบาล เขามีความตั้งใจที่ดีมากแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจากเขาเคยเป็นคนที่ถือว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์ของเวอร์ชันผู้หญิงนะครับ เป็นบุคคลสำคัญของโลกขนาดนั้นปัจจุบันเขาดังมากกว่าเดิมอีกแต่ดังในฐานะผู้หลอกลวงโลกเพราะว่าเทคโนโลยีของเขาทำไม่ได้จริงวันที่เขารู้ว่ามันทำไม่ได้จริงสิ่งที่เขาทำคือเขาไม่ยอมรับกับความล้มเหลวนั้นเขาพยายามใช้เงินใช้ resource ในการปิดความล้มเหลวของเขานะครับจนปัจจุบันมันก็ปิดไม่ได้จนเห็นว่ามันเป็นความล้มเหลวเพราะฉะนั้นการที่เรากลัวความล้มเหลวซ่อนความล้มเหลวแล้วก็ใช้ทรัพยากรความพยายามจำนวนมากในการซ่อนความล้มเหลวเนี่ยมันทำลายทั้งเราทำลายทั้งสังคมนะครับ ที่มาก็คือว่าการศึกษาที่ร่วมทำกับ Garena กับ Shopee คือทำเป็นแบบสำรวจขึ้นมานะครับดูเยาวชนประมาณ 64,000 คนทั่วอาเซียนนะครับแล้วก็ค้นพบว่าเขาอยากเป็นอะไรในอนาคตนะครับผลค้นพบว่าเมืองไทยเนี่ยมี เยาวชนเยอะที่สุดนะครับประมาณ 36% ที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการของตัวเอง เทียบกับเฉลี่ยของอาเซียนคือประมาณ 25% ก็คือเยอะกว่าคนอื่น ก็คือมีความตั้งใจที่อยากจะเป็น entrepreneur เนี่ยสูงกว่าประเทศอื่นๆ คิดว่ามันแล้วแต่การศึกษาแบบไหนนะครับ คือมันควรจะช่วยตอบโจทย์นั้น แต่ถ้าให้เรียนตรงๆปัจจุบันก็คือคิดว่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์นั้นเท่าไหร่ เพราะว่าโลกปัจจุบันในการศึกษาเนี่ยยังเป็นการศึกษาที่เน้นฝึก skill ฝึกทักษะที่ค่อนข้างจะ fix ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังเน้นให้คนจบมาแล้วถึงเวลาก็ไปทำงานก็ค่อยไปเรียนรู้ใหม่อะไรอีกทีหนึ่งตรงนั้น คือเน้นด้านวิชาการไม่ได้เน้นด้าน practical ไม่ได้มีการลิงก์กับด้านอุตสาหกรรมขนาดนั้นนะครับ ในขณะที่คนที่เป็น entrepreneur เนี่ยหรือผู้ประกอบการเนี่ยมันจะต้องมีทักษะที่ค่อนข้างจะหลากหลาย ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับเราทำอะไรนะครับ แล้วมันเหมือนจะมีอิสระ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะไม่ได้มีอิสระ เพราะว่ามันจะต้องคอยดูว่าลูกค้าต้องการอะไร มันมีการต้อง manage หลายด้านพร้อมๆกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเรียนด้านหนังสือ เรียน finance เรียน accounting เรียนอะไรพวกนี้มันเรียนได้ ถึงเวลาไปทำจริงๆนะมันแตกต่างกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังมีเหมือนเป็น mismatch คือมันมีความไม่เข้ากันอยู่ว่าระหว่างระบบการศึกษาปัจจุบันกับทักษะที่ต้องใช้ในการเป็นผู้ประกอบการของตัวเอง การเป็นผู้ฟังที่ดี พี่ไม่ได้มองว่าการพูดดีๆ พูดเก่งเป็นส่วนสำคัญ พี่มองว่าทักษะการฟังสำคัญ เพราะว่าต้อง balance ระหว่างไม่ฟังมากเกินไปไม่ฟังน้อยเกินไป ถ้าฟังมากเกินไปเนี่ยคือไม่มี conviction หรือว่าไม่มีความเชื่อในไอเดียของตัวเอง ถึงเวลาจะทำอะไรมันก็เปลี่ยนตลอด เพราะแต่ละคนก็จะเห็นต่างกัน คนนี้ก็จะบอกไม่ work คนนี้บอก work คนนี้บอก work คนนี้ไม่ work ถ้าฟังคนอื่นมากเกินไปก็ไปไหนไม่ได้เลย สุดท้ายเป็นไอเดียอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรปฏิบัติออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ในขณะเดียวกันหากไม่ฟังใครเลย มันก็แย่อีก เพราะว่าสุดท้ายแล้วการฟังคนเนี่ยมันก็จะเป็น feedback ประเมินว่าไอเดียที่เราคิดว่ามันดีแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้ มันอาจจะปรับมันอาจจะ fail ก็ได้ การฟังที่ดีก็คือต้องลดอีโก้ตัวเองลงก่อน ผมว่าข้อดีอันหนึ่งเลยนะครับก็คือว่ามีคนที่กล้าเสี่ยงกล้าออกนอกกรอบมากขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับเทคโนโลยีด้วยทำให้การเป็นผู้ประกอบการมันง่ายขึ้นในยุคปัจจุบันบริการผู้ประกอบการอาจจะไม่ต้องเปิดร้านมีหน้าร้านอยู่ชัดเจน อาจจะสามารถใช้เทคโนโลยีแบบอีคอมเมิร์ซเข้ามาเสริมได้ พนักงานเสือก็ไม่ต้องจ้างมาก หน้าร้านก็ไม่ต้องมี ไม่แน่ใจว่าของที่ผลิตภัณฑ์ที่จะขายจะ work หรือเปล่าก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้ลงทุนหนักหนาสาหัสอะไร ก็ลองไปก่อนใช่ไหมอาจจะทำตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนด้วยซ้ำไป แล้วพอลองดูเรียนรู้การทำธุรกิจการต่างๆ ก็จะรู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มันใช่ไหม การทำธุรกิจมันใช่สำหรับเราไหม ถ้ามันใช่เราก็ทำต่อ ถ้ามันไม่ใช่เราก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดที่ดี ผมคิดว่ามันทำให้มีการทดลองอะไรใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้นมาก เทคโนโลยีเป็นตัวช่วยได้อย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งเราก็เห็น แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีด้านมืดของมันอยู่เหมือนกัน ด้านมืดก็คือบางครั้งในโลกนี้เป็นโลกที่เราได้ยินกันเรื่องสตาร์ทอัพบ่อยมากใช่ไหมครับ แล้วเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ยเราก็จะมี role model อยู่ เราก็จะเห็นโหมาร์คซักเกอร์เบิร์กโหนักเรียนคนนั้นออกจากมหาลัยมาทำแล้วมันก็รวยมันดูง่ายหนึ่งมันดูง่ายรวยเร็วทางลัดโตทีเป็น1,000%นะครับ 2มันดูมีอิสระภาพมหาศาลทำอะไรก็ได้ตามเวลาฉัน ไอ้นี่มันก็เป็นจุดที่เป็นมายาคติเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ความง่ายเนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยผู้ที่ทำสตาร์ทอัพประสบความสำเร็จมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับและส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีอายุแล้วคือจริงๆเคย fail มาหลายครั้งแล้วกว่าจะทำสำเร็จได้นะครับจริงๆไอ้ที่แบบเห็นเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเด็กๆเนี่ยมันน้อยยิ่งกว่าน้อยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยการเป็นอิสระเนี่ยมันไม่ได้เป็นอิสระจริงจริงอยู่เราไม่ได้มีนายของเราแต่ว่าตราบใดที่เราอยู่ในโลกธุรกิจเนี่ยลูกค้าคือนายของเรานะครับตลาดสิ่งที่ตลาดต้องการคือนายของเราเพราะฉะนั้นเราก็มีบอสอยู่ดีนั่นแหละนะครับหลายคนที่บอกว่าคิดตัวเองเป็นผู้ประกอบการแล้วมีเวลา flexible ยืดหยุ่นตัวเองมากจริงๆมันแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยเพราะแม้แต่เสาร์อาทิตย์ซึ่งพนักงานบริษัทสามารถหยุดแล้วก็ไป relax ได้เนี่ยเขาต้องคิดตลอดเวลาว่าเขาทำพอหรือยังธุรกิจเขาทำได้มากกว่านี้ไหมเขาไปหาคนอื่นดีไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มีวันหยุดเลยครับจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นไปๆมาจะหนักกว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นที่อยากจะให้คนเข้าใจเหมือนกันว่าแน่นอนการผู้ประกอบการมันก็มีข้อดีของมันแต่ว่าหลายๆอย่างมันก็มีมายาคติซึ่งควรระวังนะครับ คือโลกปัจจุบันมันอยู่ในโลกที่การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นในความเร็วที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้มันแปลว่าเรามองไปอนาคตต่อให้เป็นคนที่เชี่ยวชาญแค่ไหนเนี่ยมันไม่มีทางทายได้เลยว่าโลกในอนาคตจะเป็นยังไงอย่าง 5 ปีที่แล้วเนี่ยก็นึกภาพว่าจะมีเว็บไซต์มี community เกลาอันตรายขึ้นมาเนี่ยก็คงคิดไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นมาได้ขนาดนี้นักเรียนทำกันได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่มันเห็นขึ้นมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่มันก็ทำให้รู้สึกตัวเองเหมือนกันว่ามันไม่มีใครคาดเดาได้หรอกนะครับถ้าไม่คาดเดาไม่ได้เนี่ยโลกมันก็เป็นโลกที่มีความไม่แน่นอนมีความผันผวนสูงใช่ไหมครับมันแปลว่าคนเราเนี่ยต้องมี adaptability เป็นส่วนสำคัญมากๆคือต้องสามารถปรับตัวได้ไปเรื่อยๆเมื่อก่อนเขาจะมีบอกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กยุคปัจจุบันจะบอกว่าปลาเร็วกินปลาช้าตัวพี่ชอบมากกว่าคือว่าปลาที่ไวจะกินปลาที่เชื่องช้าคือสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วตามเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงของโลกแต่จะปรับตัวได้เร็วตามเทรนด์ของโลกได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เปิดกว้างเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้พร้อมที่จะยอมรับ Data ใหม่ๆว่าสิ่งที่เราทำอยู่อาจจะไม่ work สิ่งที่เราทำอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเราต้องคอยทดลอง experiment เพื่อหา คำตอบใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับอันนี้คือทักษะที่สำคัญมากและมันรวมกันหลายอย่าง 1. มันต้องมีการลดอีโก้ของตัวเอง 2. มันต้องมีการกล้า disrupt ตัวเองพี่ก็มองว่าตัวเองพยายามทำอย่างนั้นเหมือนกันในการออกจาก comfort zone เพื่อกระตุ้นความอยากเรียนรู้ใหม่ๆ 3. มันต้องมี resilience ความถึกความทนที่แม้ว่าจะผิดพลาดแม้ว่าจะล้มเหลวก็สามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าเด็กปัจจุบันอาจจะบอกว่าบางทีการทำตามสมัยก่อน ทำอาชีพเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ เพียงทำแล้วก็เปลี่ยนดีกว่า เพราะมันไม่ใช่ผมมันไม่ใช่ฉันใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันมองจากมุมผู้ใหญ่ก็จะมองว่าอันนี้คุณไม่สู้ชีวิตเลย ถ้าคุณไม่สู้เลยคุณไปทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จทั้งนั้นแหละนะครับถามว่าใครถูกครับจริงๆก็ถูกทั้งสองฝ่าย เพราะว่าความอดทนเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการที่จะก้าวต่อไปในอนาคตได้และขณะเดียวกันเด็กก็ถูกอย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่โลกที่จะต้องทำอยู่อย่างเดียวแล้วนะครับเราจะไม่ได้อยากทำธุรกิจนี้พอเราทำไปถึงจุดหนึ่งเราอาจจะค้นพบมันไม่ใช่เราจริงๆ เราก็จะอยากเปลี่ยนแนวทางการเดินก็ได้ แล้วคนเราก็ไม่ได้ fix บางทีมันอาจจะใช่ของเรา 5 ปีนั้น แต่ 5 ปีต่อมามันอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้ มันก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ การที่เราจะดูก็คือว่าเราต้องดูว่าเรามานั่งดูตัวเอง รู้จักตัวเอง แล้วก็ส่องกระจกดูตัวเองเรื่อยๆ ตอนที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราอยากเปลี่ยนเพราะอะไร เอ๊ะเราแค่ตื่นเต้นกับโลก tech หรือเปล่า เราแค่เห็นว่ามัน hot เราก็เลยอยากจะกระโดดมาตรงนี้หรือเปล่า หรือเรามีเหตุผลอื่น พอเรารู้จักเหตุผลตัวเองแล้วสุดท้ายตอบตัวเองได้ว่าเราอยากเปลี่ยนเพราะเราอยากกระตุ้นความอยากเรียนรู้ของเราอีกครั้งเราอยากเป็นคนที่เขียนหนังสือบอกลูกแล้วว่า อยากให้ลูกเป็นคนที่ก้าว พ้นพบสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้ตลอดชีวิต เราก็อยากจะทำได้อย่างหนังสือที่เราเขียนไว้ พอดูเหตุผลแล้วรู้สึกว่าเหตุผลเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่รับได้ แล้วเราไม่ได้ทิ้งงานเก่า มันไม่ใช่ว่างานเก่าไปไม่ได้ไม่ดี งานเก่าก็ไปได้ดี เราก็ทำได้โอเคอยู่ คือสุดท้ายแล้ววันที่จะเปลี่ยนถามตัวเองดีๆ รู้จักตัวเองดีๆว่าเวลาอยากจะเปลี่ยนตัวเองหรืออยากจะทำอย่างอื่น เปลี่ยนสายงานหรือทำอย่างอื่นก็ตามเนี่ย เพราะว่าอยากจะหนีความล้มเหลวหรือเปล่า อยากหนีความผิดพลาดหรือเปล่า ลึกๆ จริง ๆ เหตุผลคืออะไรสำคัญที่สุดก็คือกลับมารู้จักตัวเอง ภายนอกเนี่ยคนอื่นก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเราอยากทำอะไรจริง ๆ แล้ว มันมีคติพจน์อันหนึ่งนะครับที่พี่ชอบมาก ๆ และพี่ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเลย Luck is when opportunity meets preparation ซึ่งมันแปลได้ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวพร้อมเนี่ยแต่ว่าโอกาสมันยังไม่ได้มา มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันหากมีโอกาสมา แต่เราไม่เตรียมพร้อมเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกัน เหมือนกับคนที่ว่ายน้ำอยู่ในทะเล หากมีคลื่นมาแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีบอร์ดอยู่ในมือเนี่ยเราก็โต้คลื่นนั้นไปข้างหน้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมเนี่ยบางทีมันต้องเตรียมแล้วมันต้องรอตลอดเวลานะครับแต่ว่าการที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ได้แปลว่าเราผิด การที่เราถือบอร์ดอยู่ในมือแล้วว่ายมันจะเหนื่อยกว่าปกติ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราผิด เพราะวันหนึ่งเนี่ยโอกาสมันมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดไอ้ความที่คนอื่นเรียกว่าโชคดี คือการที่จะเกิดความสำเร็จขึ้นมา เพราะฉะนั้นไอ้คำนี้เป็นคำที่อยู่ในใจมาตลอดและใช้ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราทำดีที่สุดแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วเราเหมือนรอไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเรายอมรับเราเตรียมพร้อมตลอดเวลา สุดท้ายแล้วเนี่ยโอกาสมันมาแน่นอน แล้ววันที่โอกาสมา มันจะเปลี่ยนตัวนั้นเป็นความสำเร็จคำคมคำนี้เหมือนกับโอ้โหไปอ่านหนังสือมาได้มันอย่างดี พี่ได้จาก Fortune Cookie คุกกี้ในอาหารจีนที่แจกตามร้านในอเมริกาที่แกะออกมา กลายเป็นคติประจำใจมาถึงชีวิตปัจจุบัน ซึ่งมันก็ตลกดีเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเออก็นั่นแหละคือโอกาส คือแม้แต่ของที่อยู่ใน Fortune Cookie ก็มีประโยชน์กับเราได้ หากเราพร้อมที่จะใช้คตินั้น ขอแยกเป็น2ส่วนนะครับ อันนึงเนี่ยมันมีเรื่องการทำงานภาคสังคมซึ่งน้อยนะครับ แต่อีกอันนึงเนี่ยที่ตัวพี่ว่าน่าเป็นห่วงกว่า คือทำงานโดยที่ไม่ค่อยแคร์เรื่อง Impact ต่อสังคม อันนี้น่าเป็นห่วงกว่า เพราะจริงๆแล้วทำงานภาคสังคมก็ไม่ได้แปลว่าคุณมีใจที่คิดถึงสังคมเสมอไปนะครับ ในขณะเดียวกันทำงานภาคอื่นๆเอกชนภาครัฐ ก็หลายคนอาจจะทำเพราะอยากมี Impact ก็ได้ น้อยคนมากที่ตอบว่าทำงานเนี่ยโดยที่พยายามจะคิดว่ามันมี Impact ต่อสังคมแค่ไหนเหมือนไม่ค่อยแคร์เรื่องเกี่ยวกับสังคมมากนักนะครับ ก็คิดได้หลายเหตุผลนะครับ ในแง่ดีเนี่ยสังคมไทยอาจจะมีวิธีช่วยสังคมหรือ contribute วิธีอื่นมากมาย เช่นทำบุญนะครับบริจาคเลือดอะไรอื่น เพราะฉะนั้นก็ทำงานก็งานหลักไปทำเพื่อ growth ทำเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อเงินไปนะครับ แล้วก็ไปทำด้านสังคมอย่างอื่นก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งวิธีคิดมองวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งมองในแง่แย่หน่อยก็คือว่าอาจจะยังขาด role model อาจจะยังมองว่าภาพปกติในโลกโซเชียลภาพของเพื่อนที่เห็นต่างๆในค่านิยมว่าคนที่สำเร็จเนี่ยจะต้องมีของแพงๆใช้ต้องไปเที่ยวที่หรูๆต้องกินต่างๆ และยังไม่ค่อยมี role model ที่ไปทำภาคสังคมให้เห็นได้ชัดก็ไม่ได้อยากเข้าไปทำตรงนั้น role model ก็คือมีหลายๆคน ตัวเองเนี่ยก็เคยทำด้านช่วยทำด้านสังคมมาเหมือนกัน สมัยที่เป็นนักเรียนปริญญาเอกตอนนั้นพยายามจะตอบโจทย์ที่ว่าองค์กรแบบพวก SE Social Enterprise ในเมืองไทย NGO หรือแม้แต่ภาครัฐเนี่ยขาดเด็กเก่งๆมาช่วย ขาดคนเก่งๆไม่ค่อยมี talent เข้ามาอยากทำงานนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่เรียนอยู่เมืองนอกเนี่ยพอเรียนอยู่ด้านการพัฒนาด้าน development เนี่ยจริงๆมีเด็กจำนวนมากเลยครับทั้งไทยทั้งต่างชาติที่จริงๆอยากมีประสบการณ์เข้ามาทำงานในประเทศที่กำลังเป็นประเทศกำลังพัฒนา ก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่เอาสร้างเป็นเหมือนว่าเป็น bridge คือว่าเป็นสะพานเชื่อมกันนะครับโดยการที่เอานักเรียนจากมหาลัยฮาร์วาร์ดนักเรียนมหาลัยโคลัมเบียนะครับต่อท่อให้เขามาดูโอกาสที่จะทำงานในประเทศไทยในองค์กรที่ต้องการเขาเราต้องการ manpower ต้องการ talent จริงๆ ดีไซน์โดยการที่ให้มาทำงานประสบการณ์จริงๆแล้วเนี่ยยังมีการบังคับในโครงสร้างโปรแกรมจะต้องมีเหมือนเป็น partner คนไทยอยู่ด้วยทำอยู่ด้วยกัน เพราะอยากให้เด็กไทยที่อยู่ในองค์กรนั้นๆเนี่ยได้สัมผัสด้วยว่าเด็กมหาลัยชั้นนำของโลกเนี่ยเขาเป็นยังไงและเขาเรียนอะไรกันที่นั่นนะครับเพื่อจะได้สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กพวกนี้ไปเรียนต่อที่นู่นด้วย ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆ พอหลังจากทำตรงนี้เสร็จเนี่ยตอนหลังเนี่ยก็มีหนึ่งคนนะครับที่เป็นกรณีที่ภูมิใจมาก ปัจจุบันเป็นอาจารย์ที่เศรษฐศาสตร์จุฬาไปแล้ว ก็ไปจบปริญญาเอกที่เคมบริดจ์ต่อเพราะเขาได้เจอกับเด็กเคมบริดจ์ที่มาทำงานที่เมืองไทยตอนนั้น ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ตอนนั้นได้รางวัลยอดเยี่ยมจากอโชกายูบอกว่าเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาด้านบุคลากรที่ดีอันหนึ่งในด้านของเป็นด้าน social enterprise ครับ จริงๆ นึกว่าจะกลับไปทำภาครัฐตอนแรกนะครับ เพราะว่าก่อนมาเนี่ยก็ทำภาครัฐอยู่แล้ว การสอนอยู่แล้วก็คิดว่าจะทำภาครัฐภาควิชาการ แต่ว่าด้วยนิสัยเป็นคนที่ว่าชอบหนึ่งชอบลองอะไรใหม่ๆ ชอบท้าทายตัวเองนะครับ แล้วก็สองเป็นคนที่รู้สึกว่าบางทีเรียนรู้อะไรแล้ว เหมือนกับ ถ้าไม่ได้เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือ คือตอนนั้นศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเงินตลาดการเงินอยู่แล้ว ศึกษาจากคนนอกมันไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งว่าเป็นคนในเป็นอย่างไร ก็เลยอยากจะลองทำภาคการเงินดู ตอนหลังก็คงเหมือนกันอีกก็คือว่าพอทำการเงินไปถึงจุดหนึ่งเข้าใจการเงินแล้ว สนใจโลกเทคโนโลยี รู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมี Impact มันสามารถทำให้สังคมได้มหาศาลนะครับ โดยเฉพาะสามารถช่วยคนที่บางทีพี่ใช้คำว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลังตกอยู่ชานชาลาคือไม่สามารถตามเทรนด์กระบวนเทคโนโลยีทันตามเศรษฐกิจทันเนี่ยคนพวกนี้สามารถช่วยได้มากเลยโดยใช้เทคโนโลยี ก็เลยอยากเข้าวงการเทคโนโลยีเพื่อเอาเทคโนโลยีแบบนี้มาใช้ช่วยเสริมสร้างติดปีกให้กับคนที่ด้อยโอกาส อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการที่อยากจะท้าทายตัวเอง เพื่อกระตุ้นต่อมเรียนรู้ตัวเองเพื่อให้มีความเรียนรู้ตลอดชีพ แล้วก็หาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองด้วยครับ ถ้า passion อันหนึ่งที่มาตลอดเลยตลอดชีวิตก็คงเป็น passion ในการเรียนรู้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยพี่เคยเขียนไว้ในหนังสือมีบทหนึ่งเป็นบทเดียวในหนังสือที่เป็นเรื่องชีวิตของตัวเองนะครับไม่ได้พูดเรื่องสาระธรรมดา แต่พูดเรื่องประสบการณ์ที่เคยทำงานกับศาสตราจารย์ที่ชื่อโจเซฟ สติกลิตซึ่งเป็นรางวัลนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล คือเขาเนี่ยตอนพี่ทำงานเขาพี่ได้สัมผัสในสิ่งหนึ่งจากเขาเศรษฐศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์ แต่ส่วนที่สำคัญมากกว่านั้นมากเนี่ยคืออุปนิสัยของอาจารย์ เป็นคนที่อยากเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นศาสตราจารย์ ปรมาจารย์ระดับท็อปของโลก ซึ่งนั่งถามลูกศิษย์เด็กกระโปโลอย่างพี่คนหนึ่งนะครับอย่างละเอียดว่าแต่ละคำถามว่าเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงและถามแบบไม่มีอีโก้เลยตัวเอง อันนั้นน่ะคือจุดที่จุดประกายให้พี่ว่าการเรียนรู้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีที่สิ้นสุดนะ แล้วคงเพราะอย่างนี้แหละเขาถึงได้เก่งมาก เพราะว่าความกระตือรือร้นในการเรียนรู้หาของใหม่ๆเนี่ยมันมีได้ตลอดเวลา ซึ่งยุคนั้นยังเป็นยุคที่ไม่ใช่ยุคเทคโนโลยีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นโลกยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ แต่คิดว่าไอ้ skill ตอนนั้นทักษะการเรียนรู้ขนาดนั้นเนี่ย มันยิ่งสำคัญในวันนี้ยิ่งกว่าวันนั้นซะอีก คิดว่าการอยู่หลายมหาลัยหลายสังคมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว การเปลี่ยนระบบมีผลอย่างมหาศาลนะครับ ยกตัวอย่างสมัยก่อนจะไม่มีคนมากนักที่ย้ายจากมหาลัยอังกฤษไปมหาลัยอเมริกา ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีเหตุผล เพราะว่าวิธีวัดผลการศึกษาอะไรต่างๆ มันไม่ค่อยเหมือนกัน บางทีมันเลยทำให้ยาก แต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยมันมีการ challenge ท้าทายตัวเอง มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆว่า แต่ละคนที่เก่งๆแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็คิดไม่เหมือนกันนะเขาก็มีแนวต่างๆไม่เหมือนกัน culture ไม่เหมือนกันนะครับมันทำให้เราได้ศาสตร์ได้ซึมซับวิธีคิด วิธีมองโลกจากหลายๆอย่าง แล้วมันจะเริ่มเห็นว่าความที่มันดูต่างกันมากเนี่ยในแต่ละศาสตร์แต่ละสาขาแต่ละประเทศ แต่มันก็มีความคล้ายกันอยู่ แล้วเราจะดึงเรื่องต่างๆนั่นน่ะมาใช้กับชีวิตประจำวันหรือใช้กับบริบทใหม่ๆยังไง ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ เพราะว่าเวลากลับมาทำงานนะครับยกตัวอย่างภาคเทคโนโลยีในเอเชียอย่างเงี้ยหลายคนจะมองว่าเอาเทคโนโลยีเจ๋งๆ จากจีนจากอเมริกามาประยุกต์ใช้ในภูมิภาคมันคงง่าย จริงไม่ง่ายเลยนะครับเทคโนโลยีเนี่ยเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองสุดท้ายแล้วต้องเข้าใจบริบทต้องเข้าใจลูกค้าต้องเข้าใจคนว่าคนเอเชียคนอาเซียนคนไทยแตกต่างจากที่อื่นยังไงจะเอาเทคโนโลยีบางตัวอย่าง e-commerce อย่าง gaming อะไรพวกนี้จะเอามาใช้ยังไงให้มันเหมาะกับบริบทของ culture นะครับส่วนหนึ่งที่มาทำงานที่ Sea ก็เพราะว่ารู้สึกว่า Sea เขาเข้าใจเพราะฉะนั้นให้การที่รู้จักปรับ global ideas ไอเดียที่มันเป็นของโลกเนี่ยข้ามวัฒนธรรมมาปรับกับวัฒนธรรมต่างๆได้เนี่ยเป็น skill ที่สำคัญและเป็น skill ที่มหาลัยไม่ได้สอนแต่ว่าพอไปอยู่หลายๆมหาลัยอยู่หลายๆองค์กรหลายๆประเทศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ pick up ได้ขึ้นมา ตอนที่เริ่มเขียนหนังสือเนี่ยเป็นช่วงที่อยากจะหาไอเดียใหม่ๆนะครับแล้วก็ชอบสังเกตว่าบางทีแล้วพอมีไอเดียใหม่ๆเนี่ยเราจะชอบลืมนะครับเราจะคอยจดทุกครั้งที่มีไอเดียใหม่ๆขึ้นมาจะคอยจดอยู่ใน notepad เนี่ยนะครับเป็น daily ideas ตั้งขึ้นมาแล้วก็พอมีไอเดียอย่างน้อยพยายามจะมีหนึ่งไอเดียต่อวันแล้วก็จดสั้นๆบ้างยาวบ้างแล้วแต่การจดมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างนึงเพราะนอกจากทำให้เราไม่ลืมแล้วเนี่ยมันทำให้รู้ด้วยว่าช่วงไหนเรามีไอเดียเยอะช่วงไหนเรามีไอเดียน้อย แล้วพอไปดูเนี่ยก็จะสังเกตว่าช่วงที่มีไอเดียเยอะเนี่ยคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราได้เจอคนแปลกๆใหม่ๆคนที่เราไม่ได้เจออยู่ในวงเวียนทุกวันนะครับเพื่อที่มันคอยกระตุ้นว่าเราออกจาก comfort zone เราพอหรือยังเรามีความหลากหลายพอหรือยังในการคิดไอเดียนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาในหัวนะครับพอเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะอยู่ใน comfort zone เยอะไปละไอเดียมันไม่ค่อยมาละเราก็ต้องเริ่มไปฟังพอดแคสต์บ้างไปดูเลคเชอร์อะไรใหม่ๆบ้างนะครับที่มันอยู่นอก field ตัวเองหรือไม่ก็ไปพบคนไปที่งานใหม่ๆซึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนกระตุ้นมันก็ทำให้เราเหมือนกับ keep track ตัวเองได้ตลอดเวลาวัดอุณหภูมิตัวเองตลอดเวลาว่าไอเดียความสร้างสรรค์เนี่ยมันกำลังดีหรือเปล่าหรือมันกำลังตกลงไป อันนึงเลยที่ยึดหลักไว้ตัวเองก็คือว่าบางครั้งเนี่ยพยายามไปเจอคนที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ชอบอยู่ด้วยมากนะเป็นครั้งเป็นคราวนะครับเพราะว่าความหลากหลายเนี่ยบางทีแม้แต่สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์และมันกระตุ้นตัวเราได้เหมือนกันแล้วมันก็ทำให้เราเปิดกว้างขึ้นนะครับทำให้สามารถเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นเพราะว่าไอ้การที่สามารถอยู่กับคนอื่นได้แม้ว่าคิดต่างกันเห็นต่างกันหรือว่าคลื่นไม่จูนกันเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็น skill อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับแล้วบางทีบางครั้งมันก็ทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดแนวคิดใหม่มุมมองโลกใหม่ๆได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามว่าชอบอยู่กับคนแบบไหนชอบอยู่กับคนที่ถามคำถามดีถามคำถามแล้วสนุกทำให้เราได้คิดมุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนนะครับเราก็ชอบคนที่มี passion มากๆกับเรื่องบางเรื่องซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่คุ้นก็ได้อาจจะเป็นเรื่องหนังอาจจะเป็นเรื่องเกม e-sport นะครับอาจจะเป็นวงการบางวงการที่ไม่คุ้นมาตลอดแต่คนที่มี passion มากๆเนี่ยมักจะมีอะไรใหม่ๆให้เราเรียนรู้เสมอแล้วทำไมเขาถึงทุ่มเทตรงนั้นเราก็จะเห็นว่าเราเห็นความเหมือนในความต่างว่าเขาจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นเหมือนมากมายที่เราไม่เข้าใจแต่สุดท้ายแล้ว passion เนี่ยมันมีหลายคล้ายกันเราก็ทุ่มเทในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันแต่มีความเหมือนกันอยู่ ลืมตัวรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองเกินไป แล้วก็ลืมที่จะเปิดรับฟังคนอื่นเรียนรู้อะไรใหม่ๆคิดว่าตัวเองเป็นกูรูแล้ว เป็นคนที่รู้มากแล้ว เป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะว่าในโลกปัจจุบันแล้วก็โลกอนาคตเนี่ยมันจะเป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล ประสบการณ์ที่เรามีมาที่ผ่านมาสะสมมา มันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญแล้วเท่าเดิมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคอยเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหากเราเป็นน้ำเต็มแก้วซะแล้วเราคิดตัวเองแน่ที่สุดแล้วเนี่ยเราเลิกรับฟังอันอื่นมันก็จะเป็นนิสัยมากที่จะ fix ตัวเองทำให้ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ คนที่มี fix mindset มากๆ fix mindset คือคิดว่าเกิดมาแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับแล้วบางคนก็คิดว่าตัวเองเกิดมาเนี่ยมีความเหนือคนอื่น มีความเก่งกว่าคนอื่นเหนือคนอื่นพอมันมีอย่างนั้นมากๆเนี่ยพอเจอก็พูดตรงๆถ้าคุยด้วยมากๆก็จะค่อนข้างรำคาญอันที่หนึ่งนะครับและอันที่สองก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เพราะเขาก็จะมองแต่แค่ตัวเองแล้วก็มองตัวเองยอดเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ยอมรับว่าเวลาเจอเวลาต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เวลาคุยด้วย แต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่าถึงแม้ไม่ชอบบางครั้งเนี่ยไปเจอคนอย่างนี้บ้างก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นการกระจกสะท้อนด้วยว่าเราไม่ชอบหลายๆอย่างในเขาเนี่ยแล้วในตัวเรามีบางส่วนไหมที่เริ่มมีอะไรคล้ายเขาพี่เชื่อว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้ fix คนเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราไม่ได้เป็นคนอย่างนี้โดยกำเนิดโดยธรรมชาติ แต่ถ้าวันหนึ่งเราทำงานไปเราอาจจะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งหรืออะไรไปเราอาจจะเริ่มมีนิสัยพวกนี้เข้ามาก็ได้เพราะเราต้องคอยตรวจตัวเองตลอดเวลาคอยดูกระจกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการเจอคนแบบนี้ที่บางทีเราไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นกระจกสะท้อนตัวเองคอยเตือนสติเราได้เหมือนกัน ผมคิดว่าจริงๆแล้วไม่มีใครเปลี่ยนเราได้นะครับนอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นการเดินทางในการเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนี่ยมันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนตัวเองก่อน และจริงๆมันมีอีกคติหนึ่งซึ่งมันเป็นคำพูดของเบนจามินแฟรงคลินแต่ว่าพี่เอามาปรับให้ตัวเองฟังในเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่า teach me and I'll forget, show me and I'll remember, involve me and I'll learn แล้วก็ inspire me and I'll change อันนี้คือพี่มาปรับของข้อมาเป็นของเราเองก็คือว่าสอนมาสอนเรามาพูดให้เราฟังเราก็ลืมอยู่ดีนะครับแต่ถ้าทำให้เราดูแล้วเราจะจำได้ และถ้าเอาเราไปร่วมทำด้วย ผมจะเรียนรู้และเข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็ถ้าสร้างแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนแล้วก็ทำลงมือทำนะครับเพราะจะเห็นเลยว่าทุกครั้งเนี่ยนอกจากอันแรกเนี่ยทุกอันเนี่ยมันต้องเริ่มจากการ do it คือเริ่มทำด้วยตัวเอง คนอื่นจะจำได้ คนอื่นถึงจะเรียนรู้ แล้วคนอื่นจะมีแรงบันดาลใจ จุดไฟให้เขาในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะเกลาคนอื่นครับ